สวัสดีค่ะ มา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 ค่ะ กินพิซซ่าได้พิซซ่า เมลอนแฮมนะคะ มะกอกดำ แซ่บค่ะ แซ่บอีกแล้ว อ้วนแล้วค่ะ อ้วนแล้ว ต้องปิดเสียงดนตรีเสียงซาวนะคะ เพราะว่า เขาจะว่าเอาจริงๆเพลงเพราะมากเลยค่ะ บรรยากาศเนาะแวะมาหม่ำก่อนเข้าบ้าน แวะมาหม่ำก่อนเข้าบ้านที่เขาใหญ่นะคะ อากาศก็ดีดีกำลังสบายสบาย เชิญแซ่บค่ะ โอ้ย แซ่บอีหลี ขออภัยด้วยนะคะ มูมมามไปหน่อยนะคะยายกรินเนี่ย มูมมามนะคะ มูมมามนะนั่น อ้ำอ้ำ อุ้ย โอ้โหย มูมมาม ยาย <laughs> ขออภัยยายกรินมูมมามไปหน่อยหิวมาก <laughs> เออเนาะ เสียดายไม่ได้ยินเสียงตัวเอง เพราะว่าถ้าเอาเสียงจริงที่พากย์อะเอ้ยที่พูดอะมันจะมีเสียงเพลง ก็เลยต้อง อุ๊ยอุ๊ยเอากินอุ๊ยเอาใหญ่ยืดใหญ่แล้ว เอา พากย์ค่ะ ดูหนังพากย์ไทยนะคะ เอาอาม อืด <laughs> แซ่บ แซ่บหลายเนาะยายเนาะ <laughs> โอ้ยคักหลาย แซ่บอีหลีจ้า